ครูค่ะ
คะ
หนูเฮ็ดสอเสียค่ะ
เก่งมากหนูจื้นทำสอเสือเป็นละ ครูยังไม่ได้สอนเลยนะเนี่ย
เอา
ลูกผอใช่ไหมคะท่าน
หาลูกพอครับ
สายเลือดเข้มข้นมากเฉลียวฉลาด
เขาเรียนเก่งเขาเรียนเก่งนะเด็กหญิงแหลม
เป็น
เห็น
ค่ะ
แบบอย่างที่ดี
ไหมเด็กหญิงจื้นเขาทำสอเสียไปแล้ว
หนูทำหอหีบถึงสระอีแล้วค่ะ
โอ้โหทำหอหีบถึงสระอีแล้วเด็กชายแพนด้าหนูทำตัวอะไรไปมั่ง
อืมผมทำสระอีกครับ
สระอีนะหนูหนูแพนด้าล่ะครับ
ลอลิงค่ะ
ลอลิงนะฮะ
ครูค่ะหนูเฮ็ดสอเสียแหม
เก่งมากสอเสียนี่มันมีหางทำยากครูเข้าใจเธอเก่งมากนี่
ค่ะ ค่ะ
คนอื่นเขายังทำไม่เป็นเลย
บอก
อ่าอย่างบอใบไม้หนูทำเป็นยัง
หนูเฮ็ดอยู่ค่ะเมื่อวานนี่แต่ว่ามื้อนี้เฮ็ดสอเสีย
อ่า เก่งมากสอเสียเก่งมากเธอทำเก่งมากนะฮะยังยังนอนเนนอ่ะเป็นยังนอนเนนอ่ะ
นอนแน่นอนพาก็เฮ็ดมาละค่ะแต่ว่ามื้อนี้สอเสียแหม
เออสอเสียดีดีวัดพรุ่งนี้ต้องทำถอฐานนะ
โอ้ย
ถอฐานต้องทำถอฐาน
เฮ็ดมาแล้วสอทานก็เฮ็ดแล้ว
เออเอออ่ะขอไข่ขอไข่
ต่อไปนี้ก็สิเฮ็ดหยังบ่ได้ก็ยังว่าสอเสีย
ยัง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 
เนี่ยแม่มื้อวานเฮ็ดอยู่แต่ว่ามื้อนี้มันสอเสียเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยมันบ่มีเขียนเลยเนี่ย
อ๋อ เออเธอทำดินสอหาย
ค่ะ
ขอโทษ
ค่ะ
วันนี้ครูปึก โอ้กูมืดตึ๊บเลย พอพอพอ
ยังว่าเขาแจงอยู่ซื้อให้ไหมเนี่ยครู
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อให้
ค่ะ
เอาอย่างนี้ถ้าหนูจื้นทำสอเสียครูจะพาเรียนปากเปล่า
เลียนปากเปล่า
อืม
อุ้ยไปเข้าไปถอนแขวออก
นั่น
เอาลิ้นออกน้ำหามให้
เฮ้ย
ว่าไปทั่ว
ไปถอนออกทำไมล่ะ
เอาคู่ให้เลียนปากเปล่าก็แสดงว่าในปากว่าให้มีหยังตัว
มันไม่ใช่อย่างนั้นวันนี้เราจะไม่เขียนกัน
เฮ็ดจังไดล่ะครู
เราจะพูดกัน
โอ้แบบตอบคำถามนะบอก
ใช
ตอบคำถาม
่
มึงว่าเพลงนี่ใครเป็นคนร้องเนี่ย
เพลงไหน
กอดน้องกอดน้องให้แน่นๆไม่ใช่
สายใหญ่ร้อง ใครร้อง
กูร้องอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอเลย โอ้ยเก่งกันจังเลยไอความรู้รอบโต๊ะเนี่ยเก่ง ที่ครูถามไปไหน ฮะหนูแหลม
ค่ะ
มานี่สิ
ค่ะ
เก่งนะใช่ไหม
ก็พอตัวละค่ะ
งั้นตอบครูซิว่าไก่เขาเรียกยังไง
โอ้ยเฮ้ยขับบ่หูคือบ่ถามลูกขอเนี่ยอีลูกจ้า
ไม่อะ ไก่ภาษาอังกฤษก็แปลว่าไง
จะหูอยู่เดี๋ยวนี้อยู่วิชาภาษาอังกฤษอยู่ไกลภาษาอังกฤษต้องเรียก กุ๊ก มันหางเสียงมัน
เข้าใจไก่ภาษาอังกฤษเขาเรียก
กุ๊กสิ
โอ้ยมีแต่คนโง่ๆ
ทำไมหนูตอบได้เหรอ
บอกได้
หนูตอบได้ ไก่ภาษาอังกฤษ
แต่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า เค เอฟ ซี
เอา
ไม่ถูกเลย ตอบไม่ได้จริงๆเหรอ
หนูตอบได้ค่ะ
น้องแพนตอบได้
ไก่ภาษาอังกฤษเรียกว่า chicken
อ่า chicken
เสียเซน
เตรียมซ้ำชั้นเลย
เป็นไร
เด็กชายคำมอด หนูไม่สบายเหรอลูก
อ๋อผมสบายดีครับคุณครู
แล้วหนูไอทำไมอ่ะ
เอาก็ I love you ไง คุณครูสวย
เด็กบ้า
คุณครูก็บ้า
ดูดูอยู่นี่มันบ้าทั้งห้อง
อ่ะหนูจื้น หนูเป็นอะไร หนูเป็นอะไร
สงสัยหนูจะเป็นบ้า
แสดงว่าคนดูก็ต้องมีคนบ้า
อ๋อ อ้าว
เขาเป็นอะไรอ่ะ
เด็กชายดวงจันทร์ หนูก็รักครูเหมือนกันเหรอคะ
ผมผมไม่ได้รับ
เอาแล้วหนูไอทำไมอ่ะ
ผมไปขี่กันยื้อ
โอ้ โอ้ เสียบรรยากาศหมดเลย
อันว่าโตของข้าคือฤาษีองค์ใหม่
องค์เก่าไปใส่
องค์เก่ามาบ่ได้เพราะเมียน้อยเพิ่นอยู่กำ นับแต่มาคล้องสร้างบำเพ็ญศีลอยู่กลางป่าลูกและเต้าเมียข่อยกะบ่มี
เฮ้ยเราว่าพระมีเมียนี่
บ้าซุ่มเขาทายหูไปลงหนังสือพิมพ์มาคือมีได้
อุ้ยซุ่มนั่นบ่เป็นพระ
บวชมาสามสิบปีทองทรัพย์พี่บ่ทันใด
ปาด ตั้งสามสิบพรรษาทองทรัพย์พี่บ่ได้ไป ยากยังอยู่ก็ดอก
ข้าเบิ่งวิดีโออยู่
เอาว่ามันจันทโคเราเบาเล่นแม่นลีที่สัน
ห่วยห่วยมันมาจังไหน
เมาเราทั่วเป็นเซียวหอยน้อยซ้อมหอดมวยเป๊ะแป๊ะสิแจ้งจิ้มจุขมขม
ห่วยเอาละเอาละเอาซะเว้าโยมสิได้ยินน้ำไหลอย่าไปหาซาเด็กหน่อยไปเสียเด็กหน่อย
ถ้าเขากินเฮ็ดอย่าง
มันแม่นความมันละล่ะ เด็กหน่อยไหนมาสั่งหยาบสั่งมึนมาบ่ให้ไปใส่มาใส่
อย่าไปหาผ้าเด็กหน่อยเฮ็ดตัวทีบตัวแดง
หาลักกินยาบ้าน้องพอระบ่
บ่กินเนาะ
บอกพื้นพ่อ
ไฟใจน้ำการศึกษา
เออพ่อจะมาถึงเท่าองค์พ่อฤาษี
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ยัง
หมอนี่กูกำลังฟังหมอลำมันมัน อารมณ์กู
เอาเปลี่ยน
เล่นรักษาบทจากห้องในที่หรู
ก็รักษาบัดนี้ตัว
รับบทเป็นเด็กน้อยอายุหกปีเอามาล่ำแบบเป็นบ้าวแล้วโอ้
โอ้ยเราบ่หูจักอีหยังเท่าหานี่นั่งเท่าซอเท่าสอดเขาอยู่นี่แล้วเจ้าเขาไปหันออกมานี่มันเป็นเบ้าได้เศร้าสองปีแล้วตัว
ฉากเดียวได้ยี่สิบสองปี
เออ
ปาดกูนั่งอยู่นี่พ่อใส่รถน้ำอยู่หรือสัน
โอ้ยจะเป็นผู้ให้ย่านไต เจ้าซ้ำเก่าแหละเป็นแต่หมอลำเขาสมมุติซื่อๆเท่าหา
ที่มาเถ่าน้ำเขาอยู่เว้ย
ที่เจ๊กเอิ้นยายก็เป็นนั่นเนาะ ป่านนั้น
องค์มุนีเพียนทำผู้บนค่อยดอกเพียนเลียง
มันไงเป็นเบาแล้ว
ถึงวันสิ้นวันเจ้าเท่าค่อยเก็บดอกไม้มาลามาไหว้
จักท่วมตัวหลัก
มันฟังอย่างนั้นมันก็มวนเพราะว่าก่อนล่ำสัมผัสลูกโซ่มันลื่นนะ
แต่มือนี้ลูกหักมาจ้อจ้อ เลยบ่ได้หอดดอกไม้
ย่องน้อยเดียวสู่ขาดจ่อย
มาบอกคองสั่งมันเลย
หลวงตา
ครับ
เอา พระมาสิครับ
หน่อยสุภาพเว้ย
จันทโคลบขอวาย
เออวายพ่อไม่ความสุขความทิพย์และความเพิ่มจะสามารถพลเด้อเท่า
มีอยู่บ่
มีของคู่กัน เป็นยังแหละขึ้นมาหาพ่อมาคือหนาบิดหนาโง่ลงควงปันบักแดงแตกมีหยังเบาสู่พ่อฟังดู
เมืองนาเจ้าของแน่ละจังเคียงไม่หิ้วนี่
เป็นหยังเขียงไม่ยิ้ว
ฝักแห้งบ่ได้มีดมาลงเลิกพูด
มันนาเจ้าของมึงแน่เหรอ
คือจังสี่ดอกหลวงตา
บ้านแก้วขี้โม่เว้ยไม่หยังเลย
ตั้งแต่ผมได้มาอยู่กับหลวงตากันหลายฝ่าหลายปีแล้วคิดฮอดบ้านอยากกลับบ้านนะย่ำได้สีสอนวิชาอาคมให้ว่าสีสอนย่ำใดก็บ่สอนจักเทื่อ
เอออย่าจมไหลสอนกะสอน
นี่สมบ่
บ่อึดบ่อยาก
จังแล้วหาว่าบวชสามสิบปีทองกับพี่ว่าท่านได้อย่างว่านั่น
อืมเต็มพุ่งอยู่นี่ตัวไปสิวัดว่าเจ้าของมีวีซ่าอาคม
ดีแล้วว่าต้องอวดดอก
ว่าสิสอนแต่เมื่อคืนนี่ละแม่
คือบ่สอนให้มันแล้ว
ข้าเมาข้าวหวานอยู่ แม่นบ่เซียวอ้วย มันอาสาแม่ข้าวหวานอยู่เว้ย
ตอนแล้วอยู่
เป็นพระเป็นสงฆ์จะไปหากินเหล้าเมายา
มันเป็นหยัง
มันผิดศีล
บ้า
มันไม่แนว
ตั้งแต่วันคู่คู่กับเมา
อันนั้นถูกต้อง
วันตำรวจตำรวจยังเมา
ถูกต้อง
วันพระให้พระเมาได้ไหม
ว้าย
อ่ามาตรแสละครับ
ខ្មាត់មកពីខ្មែរ
แปลไม่เอา
มันบางครั้งมันคือว่าเราเล่นคือปะ
ไม่ยังล่ะ
ผมอุตส่าห์ถามดีๆตามธรรมดาผมไม่เคยถามคนดีไปนี่เด้ ผมอุตส่าห์ว่ามาตรแสละครับ มาตรใส่ผิดแม่มทีปะนี่
เนี่ย
โอ้ โอ้คือซวยเถอะวะ
ខ្មែរមិនមែនគួយ
แม่มึงละคุยอ่ะ มึงอย่ามายั่วนะ สอกซับหน้าผากจะบาดเด้
มาบันทายจอเต้
เตะเด้
โอ้ย
เตะบ่เตะบ่ว่าเตะเตะมึงก่อน
อันไหนอันไหน อย่าทะเลาะเบาะแหวงอย่า
มาพอ
โอ้ออกพ่อบ่ออกพ่อบ่
ย่านพะโล้พะงั้นมนเขาว่ามันกบสิ่งเขาไง อย่าทะเลาะเบาะแหวงอย่าขัดแย้งเหยียดหยันจงรู้จักรักกันอย่าหุนหันสะเพร่า เขานั้นเบ้าภาษาขแมรรู้ไหม
เอาเกลือมาเอียบปากฮาเนี่ยนะไป
โอ้ยมันมาทันลอกหนังที่มีเอือบมันจังไงนี่
เจ้าจะมาบอกขอขางมันพี่บอกไปจังไดผมบ่สนใจผมเครียดว่าจะเศร้ากันแล้วกันนะ
ไม่หยังเอา
คอยถามดีๆเจ้าก็ได้ยินตัวผมก็นำข้า
โอ้ย
เอา ไม่เครียดแห้งถึงเหรอ
เขาว่าหยังให้ก็เอา
ผมถามดีๆมาตาใสละครับมาตาใสผิดแม่มันถึงมันว่า มันยังมันทำใจมาเลยมันยังว่าแม่มึงละเหม็นกุย โอ้ท่านางย่อๆเตะบ่
สลักศิลาทองมานี่ ทาโอจิส
ខ្មាថាខ្មាត់មកពីខ្មែរ
น่าน่ะ
ខ្មែរមានគួយខ្មាថាចេះ
แม่มึงก็คุยกันมึงจะบอกดูไร
มันบันทายจอเต้
เตะโลเตะโล
ฟังเนี่ยกำปั้นสิใส่หน้าผากเอาจะบาดซะเนาะ
ตีบ่เรียกมองนี่
เขาบ่ได้ว่าจังสันฟังให้มันถ่วนที เป็นผู้จักคำบอกของเขาแหละเป็นหยังที่แปลบ่ออกเขาบ่ได้ว่ามาแต่ใส่ผิดแม่ผมถามเขาแล้วเขาบอกว่าเขามาจากชายแดนคาแมคาแมแปลว่าเขมร
แม่นบ่เหรอ้
โอ ย
โอ้ยผิดแล้วเขาว่าซั่น
แล้วประโยคที่สองไอ้ที่เขาว่าแม่มึงเมนกุยเขาก็บอกได้ว่าเขาบอกว่าเขาพูดภาษาเขมรเขาไม่ได้พูดภาษาสวย
โอ้
แล้วก็ประโยคสุดท้ายที่จะบอกว่ายองยองเตนั่นเขาก็บอกได้ว่าเขาบอกว่าสองประโยคที่เขาพูดไปนั่นเขาไม่ได้ด่าคุณเลยเขาว่างั้น
ผมโมโหที่ท่าน
ก็โมโหนั่นแหละ
ห่วยสิได้กลับไปอยู่สุรินทร์ไหมแล้วเขาว่าซั่น โอ้ตาย
บอกหัวมันหรอกมันต้องรัดกันหรอก สองตัวเนี่ยเข้าไปมันบ่เป็นรัดกันแล้ว
เอาเงาหมอแคน ล่ำวนไปวนมาอย่างนี้ว่าไปใส่มาใส่แล้ว
ไปฝนยากินก้อนเปียงบูทั้งนั้นไหม
แล้วหานี่จากก้าวกามปางก่อนสีทนเข้าในเมื่อตนขันหอปางย่างไปน้ำหนองไปทิ้งห้องแดนในบ่หูออมหูออมหูออมขันบ่หูขันตองทางทางนานตองตื่นโคกแกงเงินเกินขาดเป็นตอนผู้ผาสูงขันชั่วทะละแสนสันผู้ตันผู้ตันหน้าผาสันตันต่อตานปองตานปองตานปองขันบ่ได้อันนักมโนลาบ่ขึ้นแม่เอ้ยแม่คือมันเป็นขันจังซี่จ๋าบ่ไปสู่ฟังหันนันเด้อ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 แม่เอ้ยแม่แม่เอ้ยแม่คือมันเป็นขันจังซี่จ๋าบ่ไปสู่ฟังหันนันเด้อหันนันเด้อแล้วบัดนี้หันนันเด้อ